สิบเจ็ด กรกฎาคมส่งเคสทั้งหมด สิบสี่ เคส ได้เตียงเท่าไหร่คุณนินา
เขาบอกว่าได้เตียงศูนย์
ศูนย์
คือไม่ได้เลยว่าง่ายๆนะคะ
สิ่งสำคัญที่บุคลากรด่านหน้าเนี่ยเจอก็คือว่าทำงานแต่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็มี มาดูความจริงของ
อืมค่ะ
บุคลากรด่านหน้าที่ส่งมาให้ฟังเมื่อคืนนี้ดีกว่า
ค่ะ
เนื่องจากทางบุคลากรด่านหน้าเนี่ยก็บอกว่าเขาพบนะคะ สมมุติว่าในกรณีที่เขาต้องรับ
อา
คนไข้
อ๋อค่ะ
มากน้อยแค่ไหนเนี่ยตรวจแล้วเจอเท่าไหร่อะไรยังไงต้องส่งต่ออะไรยังไงเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ในกรณีที่มีเคสนะคะที่ตรวจพบและเจอเชื้อดูทางด้านของคุณนินาก่อน
อืม ใช่ค่ะ
ต้องมีการส่งต่อนะคุณนินาเพราะว่าพบเจอขณะเดียวกันเนี่ยสถานพยาบาลแห่งนี้คือเต็ม
ค่ะ
รับไม่ได้ก็พยายามที่จะส่งต่อให้กับเครือข่ายของรัฐ ส่งไปที่ไหนส่งไปที่ศูนย์นิมิตบุตร
ค่ะ
สิบเจ็ด กรกฎาคมส่งเคสทั้งหมด สิบสี่ เคส ได้เตียงเท่าไหร่คุณนินา
เขาบอกว่าได้เตียงศูนย์
ศูนย์
คือไม่ได้เลยว่าง่ายๆนะคะและแถมต้นทางยกเลิกอีก สิบสี่
อ่าหมายถึงว่าต้นทางยกเลิก
สิบสี่นี่คือสี่ขีดเท่ากับยกเลิกทั้งหมดเลย
สิบสี่คือ ต้นทางคือไม่ได้รับเขาขอไม่ไม่รับนะคะก็ยกเลิกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบห้า กรกฎาคมส่งเคสทั้งหมดสองได้เตียงหนึ่งยกเลิกหนึ่งนะคะ
ได้เตียงหนึ่ง ค่ะ และ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคมไม่ส่งเคสเลยเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้มีการส่งเคสไปนะคะยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะส่ง สิบสี่ ได้เตียงเจ็ด
ค่ะ
ต้นทางยกเลิกสองปฏิเสธเคสอีกห้า
ค่ะ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะส่งเคสไปทั้งหมด สิบสาม รอทีมแพทย์พิจารณาอีก สิบสาม ก็เท่ากับไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
ทั้งหมดนี้เนี่ยมีของจริงนะคะดิฉันขออนุญาตปิดนามสกุลแล้วกันเพราะว่านี่คือรายชื่อของผู้ที่ได้เตียงก็มีการส่งแล้วก็บอกต่อถึงในลักษณะของการบริหารจัดการภายใน
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เราเห็นแล้วล่ะว่าเตียงมันไม่พอจริงๆ
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่บุคลากรด่านหน้าเนี่ยเจอก็คือว่า ทำงานแต่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็มี
อ๋อ
อืม
เรียกได้ว่าความเสี่ยงของบุคลากรเนี่ยสูงอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการดึงเรียกได้ว่าแพทย์ชนบทเข้ามาเสริมทีมอีกแต่ขาดวัคซีนอันนี้ก็เลยจับตาดูวัคซีนที่จะมีบริจาคจากไฟเซอร์นะคะที่จากสหรัฐอเมริกาเข้ามาสิ้นเดือนนี้จะเข้ามาฉีดบุคลากรทางการแพทย์ไหมเพราะว่าทางด้านหมอไม่ทนก็มีการล่างข้อมูลนะคะว่าให้จับตาเรื่องประเด็นนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคุณฟางว่าจะได้รับหรือเปล่าสำหรับแพทย์ก่อนค่ะ
ค่ะ